Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ พีมคอฟฟี่ ใกล้ตัวใกล้ใจ กาแฟของคนไทยเพื่อสุขภาพ
สวัสดีปีใหม่จ้า
อายุมั่นขวัญยืน ค่ะคุณค่ะงานนี้ให้ลงให้ลง
อ่าครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับมีความสุขครับ
กาแฟดีๆเป็นกาแฟของคนไทยคลุกเคล้าด้วยสมุนไพร เมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้และชัวร์รสชาติหอมกรุ่นไปทั่ว ผู้ที่ชอบดื่มกาแฟเทคแคร์ประจำไม่ต้องบอกไม่ต้องย้ำ นอกเหนือคำว่าก็มันอร่อยสุขภาพดีขึ้นไม่น้อย ประเทศไทยไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กาแฟไทยจะเพิ่มพูน
สวัสดีปีใหม่ครับ
วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์
เอากาแฟกับส้มโอมาให้จ้า
วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระวันดีๆถึงตีห้า
แต่สุขภาพเพื่อสุขภาพนะ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีคร
ไม่ต้องกลัวัว่าเราจะนอนไม่หลับสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
บโชคดีครับ
มีรายได้มาเรื่อยๆมาเรียงๆเศรษฐกิจพอเพียง
ขายดีๆนะ
จ้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
จ้าจ้าสวัสดีปีใหม่ครับมีความสุขจ้า
ขอให้ เฮงเฮงขายดีกว่าปีที่แล้วนะ ปีใหม่นี้ขอให้ขายดีทะลุเป้า
ขอบคุณมากครับ
ยินดีนำเสนอสิ่งที่ดี พูดดีคิดดีทำดี กวีธรรมวาไรตี้